กุญแจแล้วเนาะ
ให้ผีเดินผ่านเกลือ วัดอุณหภูมิห้อง ถ่ายรูปซิงค์วิลเลียมจอห์นสัน โอ้โห
แจให้หน่อย
อยู่คนเดียวมันก็โผล่เอาแล้ว
กุญแจให้หน่อยไอ้
ได้เลย หลังเดิมอีกแล้วเหรอไม่จะไม่เปลี่ยนบ้านบ้างเหรอ
เก็บกุญแจให้ก่อน
มันด่านโปรเนี่ย
อ่ะที่โปเหรอ
ใช่
เอาแล้ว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 
อยู่ข้างล่างเปล่าอยู่ใต้ดินเปล่าข้างบนไม่มี
ใต้ดินมียากเลยนะใต้ดินเนี่ยโอ้ก็มาอยู่ห้องเดิม
เฮ้ย3
ไหน ห้อง
เวล
ตรงไหน
EMF เวล5
แล้ว
แถวๆเนี้ย
ห้องนี้ห้องซักผ้า
มาถึงก็เจอเลยเนี่ยเวล5ห้องนี้ป่ะครับ
ผ้า ครับเวล9
โอเคเออใช่ใช่ห้องนี้แหละ อันเนี้ย
ถ้ามันเคยขึ้นมาก็
โอเคเวล5ไปเปิดมาก็ได้แล้วอันนึง <laughs> เปิดไฟเทคหน่อย โยโย โยโย ฮิฮิ ฮิฮิ ไฟฉาย เอาอะไรอีกวะ
โคตรซิงเลยหลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งฟังเพลงไปก่อน
เอา
หลุดอีกแล้วไปกัน2คนอีกแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งโผล่มาเนอะอ่ะวางให้ เดี๋ยวนะ วางใหม่วางใหม่โอเค
เฮ้ยเขียนหนังสือบุรินมีกล้องป่ะ
กล้องเหรอไม่มีว่ะ
เหี้ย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 
หลอนประตูอ่ะ
เดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
โอ้ยกูไม่กล้าอยู่คนเดียว
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
กูลองนอก สองสหายก็ได้มาวันนี้ เสียงประตูมันเปิดอะ เสียงประตูห้องอื่นมันเปิดไว้มันหลอนไว้ ประตูมันบังว่ะเดี๋ยวไปเอากูปิดประตูก่อน เอ๊ะเดี๋ยวไหนๆก็จะไปแล้วเอากล้องอีกตัวมาดิ เพื่อเอาไว้ตั้งทางออก มาเป็นเพื่อนเลย โอเค วางแล้ว ของมันพลุงพลังมากเลย <laughs> ผีมันคงบ่นอะว่ามึงเอาอะไรมาวางไว้ให้กูเนี่ย เฮ้ย แรงว่ะ เจ้าที่แม่งแรงว่ะแถวเนี้ย เอาไฟดับหมดเลยชง
แต่แป๊บนึงมันขึ้น9มันขึ้น9
ขึ้น9อ่ะกราฟขึ้น9อยู่อ่ะตอนเนี้ย
ขึ้น10แล้วขึ้น10แล้ว
อะไรวะยังไม่ทำอะไรเลย
เอามาก่อนเอามาก่อน
ทำไมรอบนี้ผีมันดุจังวะ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยเรียกชื่ออะไรเลย เดี๋ยวขอดูชื่อหน่อยดิ
ให้ดูแบบนี้น่าจะเป็นเทไอ้ Revenant ป่ะ
วิลเลียมจอห์นสัน โอเคลดแล้ว
ลองเรียกหน้าบ้านดูใกล้มันใกล้ดีเรียกหน้าบ้านได้
เออเรียกหน้าบ้านได้วะ ฮัลโหล Give us a sign.
มันไม่เหยียบเกลือ
Where are you? How old are you? I'm fine, thank you, love you. อ๋อไม่ใช่
ห้องไฟอยู่ไหนวะห้องไฟอยู่ในโรงรถ
โอ้ยพูดเหมือนกูกล้าเข้าไปแหละมึงไปกับกูดิปะ เรียกชื่อไม่ได้น่าจะออกมาง่ายอยู่อะ คงออกมาไม่ยากหรอก
อยู่ด้วยกันไหมล่ะ
เอาดิ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งมันมีเทคนิคนึงเว้ยกูได้มากูไปเรียนรู้มา
เทคนิคอะไร
จาก
ผีอยู่ในห้องนั้นใช่ไหม
อ่า
มึงก็ไปแอบห้องแบบที่มันแล้วมึงก็พูด ไปเรื่อยจนผีมันออกอ่ะ
ลองว่ามึงไปห้องน้ำกูไปห้องไอ้โรงรถก็ได้
เดี๋ยวห้องน้ำแม่งอยู่ตรงข้ามเลยเนี่ย
เออก็อยู่ตรงข้ามเลยไง
ไม่ถ้าใกล้มันเช็คไงก็ต้องไปไกลๆหน่อย ถ้ามันล่ามันจะล่ามึงเว้ย พอ sanity กูเหลือมึงไม่ต้องกินยานะถ้ากินยาเดี๋ยวมันไม่ออก
สมมติคือเป็นตัวล่อโอเคตามนั้นไป
กูจะอยู่หลังมึง
คุยแล้ว Hi วิลเลียมจอห์นสัน
เรียกเลยเรียกเลย
วิลเลียมจอห์นสัน Where are you? How old are you? Show me your sign. วิลเลียมจอห์นสัน
บอกแป๊บนึงออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ไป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 
เฮ้ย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 ไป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 
ของมัน
เอาแล้ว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 เบื่อ ปิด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 เออ
เข้าไปอีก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 
เข้าแล้วเข้าแล้วปิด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 
เข้าไปอีก
เอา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  เฮ้ย ทำไมมันมาล่าเราลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เผื่อมันเช็คไง
เซฟ
อ๋อกันไม่ดีกว่าแก้เหรอ
ได้ถ่ายไว้ไหมไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายไม่เห็น
เออกูก็ไม่เห็น
จะออกก็ไปพี่พอดีเลย
A few moments later.
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงให้มัน cooldown ก่อน
40 40อยู่
เดี๋ยวขึ้น10ได้ไง
โอ้โหเฮ้ยเดียวเฮ้ย10เฉยว่ะ Where are you William Johnson Fuck you William Johnson
มีผลต่อบุรินทร์น่ะ น่าจะล่าบ่อยเพราะบุริน
Fuck you William Johnson หรือว่ากูออกเสียงไม่ชัดวะ วิลเลียมจอห์นสัน fuck you
ไม่ขึ้นไปบันไดเลยขึ้นไปบันไดเลย
ก็นี่ไง
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละพอละแล้วก็เรียก
วิลเลียมจอห์นสัน you วิลเลียมจอห์นสัน
เล่นไฟ เล่นไฟ
เอาละมาแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเอาไปห้องลึกๆเลยนะ หรือมันสปอนข้างบนวะ
ไม่ออกมั้งสปอนข้างบนเลยเหรอบ้าไปแล้วมึงจะบ้าไปแล้วไอ้ผีเวร
ไม่ มึงไม่เห็นใช่ไหมไม่
ไม่เห็นตัวมันเลยแต่ไฟมันมาก่อนอะ ไฟมาก่อนตัว
ได้ยินเสียงเลย
ให้ตายเถอะ
แป๊บหนึ่งนะยังไม่เลิกล่าแป๊บหนึ่ง
ยังดูไอ้แสงไฟที่กระพริบอยู่เนี่ย
อ่ะ
ช่วยด้วย
มาแล้ว
Can you help me
ลงมาเลยลงมาเลยออกมาเลย
ไปแล้วโอเค เอามาอีกรอบนึง
ออกมาเลยออกมาเลยจะทำแบบเมื่อกี้อีกรอบอ่ะ
รอดเดี๋ยวลองอีกรอบนึงเอ้ยเดี๋ยว ทางลงอยู่ไหนวะอ๋อทางนี้ทางนี้ ลืมทางลง
นี่อะไรมา
Where are you
sanity มึงเหลือศูนย์แล้วบุดิน
วิลเลียมจอห์นสัน เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ล่าง อ๋อ
อะไรอ๋ออะไร อ๋ออะไรเฮ้ยนี่เสียงฝีเท้า
เออกูรู้ละทำไมมึงไม่ออกล่า
ทำไม
มันติดประตู
อะติดประตู จริงอะไหน
แต่ว่ามึงไม่ต้องปิดประตูนะ จะได้ถ่ายผีติดอย่างนั้นเลย
ลองดูลองดู
เออจะได้ถ่ายติดอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวลองเปิดประตูบ้านก่อนแป๊บนึงจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่ามันมาแล้ว โอเคโอเค มาป่ะเดี๋ยว ติดดีป่ะ
เฮ้ยมา
ติดป่ะติดป่ะติดอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ดิหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เดินไปแล้วมั้ง
ไหนวะ เฮ้ย
หายไปแล้วหายไปจากจอแล้ว
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย เอ้าแต่กูไม่เห็นมามันไม่มามันไม่โผล่
ในกล้องมันก็ยังติดบั๊ก
ติดป่ะอยู่ใช่ป่ะ
กูเห็นกล้องจากห้องน้ำที่มึงเอาไปตั้งติดบั๊กอยู่เงี้ยติดเป็นเงาบั๊ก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 เดินเดิน
ติ ดบั๊ก อุ้ยเห็นแล้ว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 
ไม่มันไม่เดินไปหามึงมันไม่เดินไปหามึงติดบั๊ก
อ๋อนี่ไง <laughs> ติดมึงเสร็จกู <laughs> ไอ้เฮ้ยแต่รูปไม่ติดว่ะโอ้กูเห็นแล้วนี่ไง เอาหาย <laughs> ได้แล้ว
ถ่ายผีไม่ติด
กูได้แล้ว เฮ้ยถ่ายไม่ติดว่ะ
ถ่ายผีไม่ติดสักรูปเลยอ่ะ
มันวับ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 อ่ะไม่ติด
ขนาดกูถ่ายผ่านไอ้นี่ไม่ติดสักรูปเลยเฮีย
นี่ไปละเฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่ติดคำว่า ghost ด้วย
ใช่โอ้โหมึงดูที่กูถ่ายไปดิเฮียไม่สักรูปเลยตอนแรกแม่งติดอยู่ตรงกรประตูเนี่ย
มันไม่ขึ้นเป็นตัวให้อ่ะทำไมวะ
อย่างเงี้ย
กูเสียมันไม่ติดบั๊กเนี่ยแหละถ้าแม่งบั๊กแม่งไม่ติดแล้วชิบหายเนี่ยกูตายเลยเนี่ย
ถ้ามี fingerprint ก็เอาเลย มีไหมที่ประตูที่จับประตูอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะกู
มึงเอาแท่งม่วงอ่ะไปส่อง
ขอ เสียงประตูมันเปิดที่รอบทิศเลยอ่ะ เชื่อไม่เห็นวายชงมันต้องเข้าไปข้างในอ่ะแต่กูไม่กล้าเข้าอ่ะดิ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วติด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 แล้วติดแล้วติดแล้วนี่ไงได้รูปแล้ว
มันไม่ติดแล้ว
แหววิ่งได้ถ่ายรูปคู่ผีป่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมันหันหลังว่ะเนี่ยมันหันไปหันมา
เออมันไม่เห็นไง
แว วิลเลียมจอห์นสันฮัลโหลโอ้ยงอนกูเลยว้าผีงอนเหี้ย
ถ้ามันเห็น
ผี
เออตรวจ fingerprint ให้หน่อยไปแล้วตรวจ fingerprint ให้หน่อย
ไหนกู
คือมึงต้องดูในกล้องเว้ยแม่ง bug อย่าง
เดี๋ยวกูส่งไปฮะ กูแต่กูแคปไอ้มันเป็นรูปที่แบบมันอยู่หลังประตูแต่มันโผล่หน้ามาให้เห็น
ยัง เออส่งมาเลยส่งมาเลย
เดี๋ยวนี่ก่อน ป่ะอันนี้มึงกดแล้วใช่ป่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้กด off บ้างเหมือนมีฝุ่นมีอะไรอ่ะ
เออนั่นแหละน่าจะใช่แหละ กดออฟ
เลือกอย่างเลือก
กูเลือกไปแล้ว โอเควู้ เฉดนะ ลองดูกันจะใช่ป่ะ เพราะต้องตัดช้อยแล้วล่ะเพราะถ้ามันไม่ใช่แล้ว
ผีมันบั๊กจะทำอะไรไม่ได้
เออได้ไงเฉดว่าแล้ว ghost orb อะไรระดับโปรไง ghost orb มันเลยออกมายาก
เกิน come on come on
ได้แล้วเดี๋ยวกูส่งไปให้ คุ้ม